แนนแนนแนนเรียบร้อยกดไลค์กันไป ว้าวเอ้ยทิ้งอู้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Demon Brawler กันอีกครั้งนะครับผม นี่เลยครับผมวันนี้ผมจะมาเล่นหมอเทียนะหมอเทียนี่ผมไม่ได้เอามาลงสนามได้นานมากๆเลยนะแต่หมอเทียในคลิปนี้นะผมใช้สคาดี้กับสเนียครับผมเป็นเลเซอร์น้ำแข็ง MK3 ทั้งคู่เลยสคาดี้นะผม MK3 damage จะอยู่ที่วินาทีละ 8,316 ครับผม ส่วนสเนียครับสเนียอยู่ที่ 6,216 ต่อวินาที reload 10 วินาทีครับผมเวลายิงหมดมันก็จะแบบ reload อัตโนมัติแหละแต่ว่าถ้าเกิดจากหมดเลยจนถึงเต็มเลยเนี่ยประมาณ 10 วินาทีครับผม ส่วนเทียของผมเนี่ยอยู่ที่ MK2 ครับเลเวล 12 เลือดจะอยู่ที่ 247,800ผม speed อยู่ที่ 49 ไมล์ต่อชั่วโมงspeed ตัวนี้คือ speed ตอนใช้ 4 ปืนนะแต่ถ้าเกิดเวลาใช้ 2 ปืนครับมันก็จะเดินเร็วขึ้น แล้วก็เกราะหน้าผมมันมีเกราะอยู่ 2 อันใช่ไหมเนี่ยเกราะ 2 อันเนี้ยมันจะมีค่าอยู่ที่ 184,800ครับผมก็หาร 2 ไปก็ จริงๆมันก็เวลาแตกมันก็แตกทีเดียวสองคู่หนึ่งอะเนาะมันก็ถือว่าเป็นอันเดียวกันแหละ แล้วก็ฮิวนะผมจะอยู่ฮิวที่วินาทีละ 13,300 ฮิววินาทีละ 1,332 ครับผมแล้วก็ flash heal นะผมปึ้งขึ้นมาแบบอันแรกเลยนะปึ้งขึ้นมา จะอยู่ที่ 28,160 ครับนะเอาจริงถ้าเกิดจะฮิวเพื่อนแบบที่เสียเลือดเยอะอย่างเงี้ยนะเราแบบสลับโหมดครับกดฮิวตุ้ม แล้วเราก็รอสลับโหมดกลับมาแล้วก็ฮิวตุ้มไปมันจะเร็วกว่าฮิวไปเรื่อยๆ ประมาณนี้ครับผมส่วนพลขับผมน้องซิกรันสาวบึกของเรา skill ก็ตามนี้เลย ครับผมส่วนโมดูลที่จะใช้ในวันนี้นะผมก็จะใช้ Last Stand แล้วก็ Nuclear Amplify ครับแล้วก็ใช้ Fortify นะเวล 6 เพิ่มเกราะหน้าอีก 25% อันนาโอเคผมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเจ้าหมอที่สคาดี้สเนียเนี่ยมันจะ work สักขนาดไหนครับผมนะไปกันเลยว้าว เอาละครับผมมาช่วยเพื่อนหน่อยสิเทีย เทียสคาดี้ครับผมแล้วใช้สเนีย เอาตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ โอเค ฟาบนะเอาฟาบก่อนนะ จึกเขาให้จึกเขาให้ มานี่ติดฐานครับ อู้ เฮ้ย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 เรียบร้อย ว้าวว้าวนี่ไม่เข้าเนื้อติดเกราะอยู่ โอ้โห อะไรกันเนี่ย เสร็จกันเสร็จกัน หรือใช้ลำโพงด้วยไงหิวเพื่อนก็ไม่ได้ไง อันนูนก่อนเลยแหมป่วนจริงๆ เอาบึ้มไปก่อนอุ้ยแหนนมาอีกแล้ว โอ้โห หลบก่อนจ้าหลบก่อนจ้า โอ้โห ไอ้หนูแหมเพลินเลยนะยิงไกลๆนะฮะเราอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยติดโล่ไอ้ตัวนี้ มาติดโล่อีกกระทิงสู้สู้ กระทิงลุยลุย โอ้ยมันไม่ติดหลาทีวิเฮ้ย เรียบร้อยไปเรียบร้อยไปเอาเลือดเลือดเลือดฮิววืบ ขึ้นไหมเนี่ยขึ้นบ้างไหมเนี่ย เฮ้ยพอได้อยู่พอได้อยู่ อุ้ยแนนเด้งแนนเด้ง เรียบร้อยเรียบร้อยฮ่าฮ่า เอาไปอีกทีนึงปึ๊บ พอได้อยู่ครับผม แม้ว่าเราจะเป็นหมอ เก่า <laughs> มาเรียบร้อยไปอีกหนึ่งตัวมาอุ้ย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 หลบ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  มาไหมมาไหม วูฮูฟ้าบ หายตัวก่อน เรียบร้อยแรมเพจไปไอ้หนู <laughs> โอ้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  มาครับผมต้องรีบไปแล้วรีบจำก่อน มา หูกระทิง เสร็จเลยเสร็จกัน แนนแนนแนนเรียบร้อยกดไลค์กันไป ว้าวไอ้ทิ้งอู้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ยไฟอะ burn อะไรนี่โอ้โหข้างหลังมีไอ้หมึกด้วย เสร็จกันหายตัวก่อน โอ้ศีรษะอุ้ยแล้วปืน <laughs> ปืนโอ้โหจะตามมาอีกเฮ้ยโอ้ยเรียบร้อย ไปไปไปลุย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  โอเคครับเดี๋ยวเรามาฝั่งนี้ตัวอะไรแบบโอ้โห ตัวอะไรเนี่ย เอาปริงครับ ปริงใช้น้ำแข็งสิเมื่อกี้ได้ข่าว เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว โอเคได้เสากลางคืนแล้ว ไปเสาขวาต่อครับ เสานู้นคือแบบ เขากำลังมั่วมั่วนัวนัวกันอยู่นะเดี๋ยวเราไปช่วยเพื่อนเราก่อนนะเราไปฮิว จะฉูดแล้วจะช่วยฮิวได้ขนาดไหนเนี่ยเพราะไอ้ตัวหมอเชียร์ผมมันฮิวเป็นจำนวนไงหมอเล็กอะเนาะ มันไม่ได้ฮิวเป็นเปอร์เซ็นต์นะ โอ้โหดีด ว้าวเต็มไปหมดเลยโอ้ย เด้งก่อนเด้งเลือดก่อนเด้งเลือดก่อนโอ้โหโดนดีดกระเด็นมาครับ เอาฮิวไปทานแล้วมาเป็นหมอลุยนี่แหละ เสร็จไปหนึ่งเอาตัวข้างล่างก่อนตัวข้างล่างก่อนสองแล้วอุ้ย ว้าวว้าวว้าว โอ้ยแล้วแบบโดนไอ้ลูกไฟด้วยนะดีนะหลบมาได้ จากของไฟครับ ว้าวว้าวช่วยเพื่อนเราทันไหมเนี่ย โอเค เอาไปก่อนเอาไปก่อนเอาไปก่อน ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ มา โอเคเต็มเหมือนเดิม โว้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  มาโอ้โหอาเธอร์ลงมาอาเธอร์ลงมา ตาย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 เสร็จกันโอ้โหหนักหน่วงครับหนักหน่วงมาก โอ้ อ้าวอ้าว ไอโนนไอโนนไอโนนโดนไหมเนี่ย <laughs> ยิงแบบโดนไหมเนี่ย อ้าวโดนด้วยโดนด้วย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย พี่มีของพี่มีของ <laughs> ว้าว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 เฮ้ยเชลมาเชลเชลเชล โอ้เววาบก่อนครับวาบก่อนครับไอ้นู่นตัวนู้นครับ เรียบร้อยไปอีกหนึ่งเรียบร้อยไปอีกหนึ่ง โอเคโอเค มาโอ้ยตรงนี้นะเชลดูเดือดนะ โอ้โห ตรงกลางนะ เพื่อนเราแย่แล้วอ่ะ ว้าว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 อู้ Puncher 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 เขาแรง เดี๋ยวกันนะโอ้โหเพื่อนเราท่วมเลย เพื่อนเราโอเคเด้งเด้งเพื่อนเราเด้งเพื่อนเราเด้ง มาเอ้าแนนมาอีก โอ้ย อะไรกันเนี่ย ว้าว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  โห เสร็จกัน เยอะจัดอะแนนทั้งนั้นเลยอะ โว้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 ข้างหลังโดนยิงอีกโอ้โห เอาเลือดไปก่อนเพื่อนนั่นไงซ้ายขวาหน้าหลัง <laughs> ปืนไกลๆหน่อยแต่พออาจจะ support เพื่อนได้อยู่ มา support support รอโล่หมดรอโล่หมดก่อนนี่ปื๊ดเขาให้ปื๊ดเขาให้ มาจ้ามาสิครับ โอเค มาเข้าระยะมา โอ้ โว้โว้โว้โรจิมาฝั่งนี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเชลมาด้วยเชลมาด้วย โอ้ย เยอะมากเยอะมากเอากันใหญ่เอากันใหญ่เอาโอเคโอ้โหนี่ก็มี โอ้ยโอ้ยโอ้ยเสร็จกัน โอ้โห นั่นไงนั่นไง ติดล้าไปก่อน อือหือ เฮ้ย ข้างหลังก็เยอะแยะไปหมดเลยข้างหน้าก็โดนมุดเข้ามาเอาไปหมดแล้วนะ โอ้โหเลือดเหลืออยู่กับปีหนึ่ง โอเคครับโอเค ยังรอดยังรอดวิหุย พี่หมอ เมนเดอร์เมนเดอร์ โว้วโว้วโว้วอ้าวเฮ้ยมันดูแบบแหลกๆจึกจึกจักจักจึกเจิกว่ะเนี่ย โอเค เราฮิวเพื่อนเราใส่ support อย่าลืมตัวสิ เราเป็น support <laughs> เฮ้ยเฮ้ยอย่าตายก่อนเลยโอ้โห ตัวอะไรเนี่ยตัวอะไรเนี่ยบึบบึบเข้าไป อุ้ยฟ้าบ โอ้โอโอ้โอ วาย โอ้เด้ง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 ดีเด้งดี อุ้ยแต่เลือดไม่ลงเลยเว้ยเฮ้ย ลงแล้วลงแล้วลงแล้ว อ้าวเป็นชิ้นเลย ล่วงเป็นชิ้นชิ้นเลยหมิง โอเคครับผมหายตัวก่อน เรียบร้อยไป มา นู้นก็มีหมิงอีก ไม่ทันแล้วเพื่อนนั่นไง ว่าแล้ว แล้วเราก็ต้องตายอย่างโดดเดี่ยว <laughs> โอเค โอ้โหยันแม่ซ้ำอีกนะ หมอเทีย โอเค ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่นะ โอ้ยเพื่อนเรา โอ้โอ้เกินระยะเกินระยะ ว้าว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  เรียบร้อยไป เน้นมาเน้นมา โอเค เราไปเสากลางดีกว่า เราบวกกันนั้นไม่ได้แน่นอนน่ะ โอเคครับ นี่แหละให้มันวิ่งไปวิ่งมาอยู่ที่เสานี่แหละ โอเคเพื่อนเรามาแล้ว เราก็ไปลุมสิ โอเคสามัคคีคือพลัง โว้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 เสร็จเลย มา โอ้โห โว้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 ยันแม่ยันแม่ยันแม่โอ้ยเด้งเด้งเขาเด้งเว้ยเฮ้ย เพื่อนเราเป็นไงมั่ง เอาเลือดไปก่อนเอาเลือดไปก่อน เรียบร้อยไปอ้าวแหมนึกว่าเรียบร้อยไปมันหายตัวมายิงเพื่อนเรานี่เอง โอ้ยอึดเหลือเกินนะอึดเหลือเกินอึดจนน่ารำคาญนะเนี่ยอึดเป็นหืมโอ้โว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 ้ เรียบร้อยเด้งเลือดก่อนเด้งเลือดก่อน เฮ้ยชาวบ้าน พวกจะมาเสากลางแล้วครับ โอ้โอ้โอ้แน้นแน้นแน้น ล็อกไว้ก่อนล็อกไว้ก่อน ว้าวว้าวว้าวหายตัวแล้วไปแล้วจ้าโกยอ้าวโกยอ้าวหลบ โลแตกก็ด้วยนะ อ้าวแน้นมาอีก โอ้โห มันเด้งจังเว้ยเฮ้ยอ้ายเสร็จเลยกลับมาลงจอกันแล้วเฮ้ยผมว่าตอนนี้มันก็ยังค่อนข้างโอเคนะแต่ว่ามันเสียอย่างเดียวคือว่ามันฮิวเป็นจำนวนครับผมมันได้ฮิวเป็นเปอร์เซ็นต์เหมือนโนเดนแต่ว่าอีกไม่นานนี้ครับผมเจ้าหมอเครปีของเราเนี่ยมันจะฮิวเป็นเปอร์เซ็นต์นะซึ่งผมว่ามันก็น่าจะมาแทนเจ้าตัวเทียนี้ได้ค่อนข้างดีนะ แต่เอาจริงๆถ้าเกิดเมนเดอร์มันก็ยังเล่นได้ยังเล่นสนุกใช่ไหมแต่เจ้าสลับเจ้าหมอเทียผมมันฮิวเป็นจำนวนไง แล้วมันน้อย แต่ว่ามันก็ฮิวได้ตลอดเวลานะแต่ว่ามันก็ถือว่ายังน้อยวินาทีละ 1,332 ที่ดู แล้วฮิวเลเวนแนนเลือดแบบ 600,000 500,000 อย่างเงี้ย มันไม่สามารถฮิวได้แบบดีอ่ะ คือว่ามันต้องสลับโหมดกันมันจะโอเคกว่าแต่ถ้าเกิดฮิวโอโรจิฮิวฮอกฮิวอะไรหุ่นที่มันไม่ได้เลือดเยอะมากครับผมมันก็เห็นผลแบบเด้งขึ้นมาเต็มหลอดอะไรพวกนี้นะ แล้วครับผมแมงปองอะไรเดดแมทอย่างเงี้ยผมว่ามันก็น่าโอเคเอเลบัสอย่างงี้ฮิวแบบปึ้งเต็มแถบชนแถบเทาเลย แต่ว่า skill ของมันนะมันก็ไม่ได้เหมือนของเจ้าเมนเดอร์ใช่ไหมที่สามารถ ฮิวทะลุแถบเทาได้เพราะว่าพลขับคนใหม่แต่ว่าเทียเนี่ยมันก็แค่ ฮิวปกติครับผมจนสุดแค่แถบเทา ส่วนอาวุธที่ใช้นี่ผมว่ามันก็ค่อนข้างโอเคนะแต่ว่าเวลาเจอกับเชลเจอกับไอจัว เลวินแนนเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะลำบากครับผมเพราะว่ามันก็ไม่สามารถเจาะได้แต่ถ้าเกิดจะใช้ปืนกรดอย่างเงี้ยมันก็ใกล้ไปเอาจริง <laughs> มันแต่ว่ามันก็เล่นสนุกนะผมว่าถ้าเกิดใช้ปืนกรดหรือปืนไฟอย่างเงี้ยครับผม เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถมาคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับอย่าลืมฝากกดติดตามครับผม กด Subscribe ช่องนี้กดไลค์คลิปวิดีโอนี้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะโอเคยังไงเอาไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายวู้ฮู้เชีย